เฮ้ยมีใครอยู่บ้างไหม ผมมีเรื่องจะประกาศ เราปล่อยเกมตัวใหม่แล้วนะครับ ผมมั่นใจว่าครั้งนี้เจ้าพวกแพะจะหนีไม่รอดแน่ แต่แน่ละมันคงหนีได้อีกถ้าคุณยอมช่วย มีเพียงทางเดียวที่จะรู้เรื่องนี้ได้ ถ้าคุณกำลังดูเราบนโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตอยู่ตอนนี้ คลิกตรงนี้เลยนี่ แล้วจากนั้นก็ตรงนี้ และดาวน์โหลดเกมของเรา เมื่อเรียบร้อยแล้ว การช่วยเหลือลูกแพะก็อยู่ในมือพวกคุณแล้วล่ะครับ
Kondosan.
กาลครั้งหนึ่ง ณ กลางป่าเขียวชอุ่ม ที่ซึ่งแม่แพะและลูกน้อยทั้ง7ตัวอาศัยอยู่ ลูกแพะตัวหนึ่งตื่นแต่เช้าและมองออกไปนอกหน้าต่าง เธอประหลาดใจมากที่เห็นหิมะตก เธอกระโดดโลดเต้นและร้องด้วยความตื่นเต้น
นี่ตื่นเร็วหิมะตกหิมะชัยโย
น้องๆของเธอกระโดดขึ้นจากเตียงและรีบไปที่หน้าต่าง
ฮะหิมะตกแล้วชัยโย
ว้าว
แม่แพะได้ยินเสียงร้องตื่นเต้นของลูกๆจึงเดินเข้ามาในห้อง
แม่มีข่าวดีมาบอก วันนี้ต้นสนที่ใหญ่ที่สุดตรงจัตุรัสกลางเมือง จะถูกตกแต่งสำหรับงานปีใหม่
เย้ แต่แม่คะต้นมันใหญ่มากคงใช้เวลาตกแต่งหลายชั่วโมงเลย
ถูกต้องแล้วจ้ะ นั่นคือเหตุผลที่คนในเมืองจะไปที่นั่นเพื่อช่วยกัน
ฉันรักวันปีใหม่
ชัยโย
ชัยโย
ลูกแพะและแม่แพะสวมเสื้อโค้ทถุงมือ หมวกเบเร่ และเดินออกไปข้างนอก พวกเขาสนุกกับการดูหิมะตก
พอไปถึงจัตุรัสเรามาปั้นตุ๊กตาหิมะกันเถอะ
เล่นปาบอลหิมะกันด้วยนะ
ใช่ต้องสนุกแน่ๆ
พวกเขาขึ้นเลื่อนหิมะไปยังจัตุรัสกลางเมือง ลูกแพะตัวสุดท้ายหาเลื่อนหิมะของตัวเองไม่เจอ
แม่ครับ ผมหาเรื่องหิมะไม่เจอ แม่อยู่ไหนอะทุกคนไปไหนหมด หายไปไหนกันนะทำไมทิ้งฉันไว้คนเดียวอะ พระเจ้า พวกเขาทิ้งฉันไว้ ฉันต้องหาเรื่องหิมะให้เจอเดี๋ยวนี้เลย
ทันใดนั้น เขาเห็นหูยาวสองข้างอยู่ที่หน้าต่าง
ฉันเจอหมาป่าตัวร้าย ต้องระวังตัวเอาไว้
เฮ้ <laughs> เจ้าแพะพวกนี้เปิดหน้าต่างทิ้งเอาไว้เหรอฉันจะเข้าไปแล้วก็ขโมยอาหารในครัวมาให้หมดเลยแล้วไปเตรียมตัวฉลองปีใหม่ <laughs>
หมาป่าจะมาขโมยอาหารของเราไม่ได้ คอยดูนะ ฉันไม่มีทางยอมแน่นอน
ลูกแพะวิ่งเข้าไปในครัว คว้าขวดน้ำมันพืชและพริกไทย จากนั้นเทไปที่ขอบหน้าต่าง
อุ้ยอุ้ยลื่นโอ้ย
หมาป่าตัวร้ายเข้ามาทางหน้าต่าง เขาเหยียบลงบนน้ำมันจนลื่นล้มลง
โอ้ย โอ้โห โอ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยแสบจังเลยโอ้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 ย
<laughs> ได้ตัวแล้ว
ฝากไว้ก่อนเจ้าตัวแสบรอลิ้นฉันหายก่อนเถอะ
ฮู้ฮู้แล้วมาใหม่นะ
เขาคงคิดว่าฉันจะเข้าทางหน้าต่างเหมือนเดิมแต่ฉันจะหลอกเขาเพราะฉันจะเข้าทางประตูหน้าแทนนะ <laughs>
หมาป่าตัวร้ายอาจจะเข้ามาทางประตู ฉันจะไปวางกับดักที่นั่นด้วย
ลูกแพะวางถังใส่น้ำเย็นไว้เหนือประตู ขึงเชือกเอาไว้ แล้วไปซ่อนอยู่หลังนาฬิกา
แล้วแกจะได้เห็นเจ้าหมาป่า
แพะน้อยน่าสมเพชจะต้องตกใจแน่เมื่อเห็นอาหารทั้งหมดของเขาหายไป
หมาป่าตัวร้ายเปิดประตูเข้ามาอย่างเงียบๆ ทันใดนั้น
<laughs>
ถังที่เต็มไปด้วยน้ำเย็นก็เทลงมาใส่เขา
พยายามไปก็เท่านั้นแหละ แกไม่มีวันเข้าบ้านหลังนี้ได้หรอก นี่
หมาป่าแช่แข็งลอยไปกระแทกกับต้นไม้จนเขาโมโห
โอ้ยโอ้ ยโอ้ ย นี่ ครั้งนี้ฉันจะเข้าอีกทางเป็นทางที่เขาต้องคาดไม่ถึงแน่ๆเลยล่ะ <laughs>
ฉันมั่นใจว่าหมาป่าตัวร้ายต้องไม่ยอมแพ้ เขาต้องพยายามเข้ามาทางปล่องไฟ แต่ฉันจะไปดักไว้ก่อน คอยดูสิ
ลูกแพะรวบรวมเข็มทั้งหมดที่หาได้ในบ้านและวางไว้ในเตาผิง จากนั้นก็คลุมผ้าเอาไว้
ครั้งนี้ฉันต้องได้ตัวเจ้าแพะบ้านั่นแน่ๆแม่แค่คิดก็สนุกแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันจะลงไปในปล่องไฟได้ไหมนะดูเหมือนหูฉันจะใหญ่เกินไปหน่อยนั่นเนี่ย แต่ฉันจะทำให้มันพอดี อ๊บ โอ้ข้างในนี้มืดจังเลยเจ็บหูด้วย แต่ฉันจะได้อาหารกองโต
ลูกแพะได้ยินเสียงดังมาจากปล่องไฟจึงรู้ว่าหมาป่ากำลังลงมา ในขณะเดียวกันลูกแพะที่เหลือและแม่ของพวกเขาก็มาถึงจัตุรัสกลางเมืองต่างตื่นเต้นเมื่อเห็นต้นไม้ยักษ์ที่มีแสงสว่าง พวกเขาเสิร์ฟสโคนเค้กช็อกโกแลตและนมร้อนที่โต๊ะรอบๆ ทุกคนเริ่มตกแต่งต้นไม้และแขวนสิ่งของประดับ ลูกแพะแขวนสิ่งของประดับไปยังกิ่งที่สูงที่สุดโดยการปีนไหล่กันและกัน
อธิษฐานด้วยเวลาที่แขวน แขวนขึ้นไปเร็วๆเข้า ฉันจะแขวนของตัวเองแล้วอธิษฐานเหมือนกัน
ลูกแพะตัวบนสุดมองลงมาและสังเกตว่าน้องของเธอหายไป
เดี๋ยวนะ เรามีกันแค่6 คนเอง อะไรนะ เราทิ้งน้องชายไว้ที่บ้าน
ในที่สุดหมาป่าก็ลงมายังปล่องไฟได้แต่ก่อนที่เท้าของเขาจะแตะพื้นเขาสังเกตเห็นแสงวิบวับเขารู้ทันทีว่ามีเข็มอยู่มันเป็นกับดัก
<laughs> ครั้งนี้แกหลอกฉันไม่ได้หรอก ฉันเห็นเข็มแล้วเจ้าแพะบ้าเอ๋ย
โอ้ไม่นะ ฉันต้องไปขอความช่วยเหลือเดี๋ยวนี้เลยล่ะ
เมื่อลูกแพะวิ่งหนีออกจากบ้านเขาเห็นพี่ๆใกล้เข้ามา เขาเล่าให้พี่ๆฟังถึงสิ่งที่เกิดขึ้น
ฮะ อย่างนั้นเหรอเนี่ย หมาป่าชั่วร้ายจะได้เห็นว่าการพยายามขโมยของจากแพะน่ะมันเป็นยังไง แผนเป็นอย่างนี้นะ นี่มานี่เร็วเข้านี่นะ
เพียงครู่เดียวหมาป่าก็ออกไปแบกถุงอาหารใบใหญ่ไว้
ไม่มีใครเอาชนะฉันได้หรอกเพราะฉันฉลาดและแข็งแรงมากอีกด้วยนะ โอ้ยตาฉัน
จากนั้นลูกแพะก็เริ่มปาลูกบอลหิมะที่พวกเขาเตรียมเอาไว้
เอานี่ไปเลยนี่นะ
เอานี่ไปเลย เจ้าหมาป่าชั่วร้ายเอานี่ไปนี่นะ
นี่แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยหยุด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 ลูกบอลหิมะมาจากทุกที่ทุกทางเลยช่วยฉันด้วยพอแล้วไม่เอาแล้ว
หมาป่าทิ้งกระเป๋าอาหารและวิ่งหนีไป เขาชนเข้ากับต้นไม้จนหิมะหล่นลงมาทับ ลูกแพะถ่ายรูปหมาป่าที่ดูเหมือนตุ๊กตาหิมะเอาไว้
เราจะแขวนรูปนี้ไว้ที่จัตุรัสกลางเมืองเจ้าหมาป่าชั่วร้าย
ฉันเกลียดตุ๊กตาหิมะ แล้วตอนนี้ฉันกลับเป็นซะเองโอ้ยไม่น่าเลย
เขาตลกมากเลยอะดูสิ
เขาเป็นหมาป่าหิมะ
ให้มันรู้สักบ้าง ดูสิตลกอะ
กลับกันดีกว่านะเราต้องตกแต่งต้นไม้ให้เสร็จเหลือเวลาไม่มากแล้วก่อนจะถึงปีใหม่อะนะ
เหล่าลูกแพะกลับไปที่เมืองอย่างมีความสุขชาวเมืองเริ่มนับถอยหลังพร้อมกัน เป็น10 วินาทีสุดท้ายของวันสิ้นปี
10 9 8 7 6
5 4 3 2 1
สุขสันต์วันปีใหม่
ขอให้พวกเรามีความสุขและสุขภาพดีในปีใหม่ เฮ้ยช่วยผมด้วยเจ้าหมาป่าชั่วตัวร้าย มันขังผมเอาไว้ในลูกโป่งแบบนี้ ดูโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตของคุณ แล้วกดตรงนี้ดาวน์โหลดเกมของพวกเราแล้วช่วยพวกเราด้วยนะครับพวกเรารอคุณอยู่นะ
เฮ้ยทุกคนอย่าลืมมาสมัครเป็นสมาชิกกับช่องของเรา kondosan และชมเทพนิยายที่โด่งดังที่สุดการ์ตูนและเพลงกล่อมเด็กอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับการแจ้งเตือนนะคะ